สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับครูฝนอีกแล้วนะคะคุณครูกนกวรรณถาวรพร เด็กๆหยิบเล่มสีเขียวเหมือนกับของครูฝนเลยนะคะเล่มสีเขียว จะเป็นหนังสือเรียนชุดทักษะ ภาษาไทย เจอยังคะ ถ้านักเรียนหยิบมาแล้วทีนี้เด็กๆเปิดเลยหน้า30ด้านล่างนะคะ เด็กๆเห็นไหมเลข3กับเลข0นะคะ หน้า30เลย ทีนี้มาฟังว่าคุณครูในหนังสือ มีคำสั่งว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคุณครูฝนจะอ่านให้ฟังนะคะ อ่านออกเสียงและเขียนคำพื้นฐาน ตามรอยประ หมวดสัตว์โลกน่ารัก อีกรอบนะคะครูฝนจะ อ่านคำสั่งให้ฟังอีกรอบเนี่ยนะคะอ่านออกเสียงและเขียนคำพื้นฐานตามรอยประ หมวดสัตว์โลกน่ารัก ทีนี้เรามาดูเลยเด็กๆเห็นไหมคะหน้า30สัตว์ชนิดแรกเด็กๆเห็นไหมสัตว์ชนิดแรก เป็นรูปอะไรคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าเป็นรูปอะไร เป็ดนะคะเป็ดเอาครูฝนสะกดให้ฟังเลยปอเอดอเป็ด ทีนี้เขาบอกว่าให้อ่านออกเสียงตามใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็เขียนคำตามพื้น คำพื้นฐานตามรอยประเอาอ่านออกเสียงตามครูฝนเลยนะคะปอเอดอเป็ดทีนี้เขียนตามรอยเส้นประเลย เด็กๆเขียนให้ตรงนะคะตรงรอยเส้นประนะคะ เหลาดินสอให้หัวแหลมๆเลยนะคะแล้วก็เขียนเลยเขียนตามรอยเส้นประเลยนะคะ ปอเอดอเป็ดนะคะ ปอเอดอเป็ดต่อไป ชนิดที่สอง ภาพอะไรคะเด็กๆเห็นแล้วเป็นภาพอะไรคะ เป็นสัตว์อะไรเอ่ย แมวเอาเด็กๆสะกดตามครูฝนเลยนะคะ มอแอวอแมว สระแอเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเลยสระแอสองขามอ มา และสะกดด้วยวอ แหวน มอแอวอแมวเอาทีนี้ไปดูชนิดที่3สัตว์อะไรคะ สัตว์ตัวสุดท้ายแล้ว หมา หมานะคะเอาทีนี้มาสะกดตามครูฝนเลยหอมออา หมา หมานะคะ หรือ เรียกอีกอย่างว่าสุนัข นะคะ เราจะบางคนอาจจะเรียกหมาหรือเรียกอีกอย่างว่าสุนัขมันจะเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันนะคะเอาทีนี้สะกดตามครูฝนนะหอมออาหมาเอาเขียนตามรอยเส้นประเลยหอ หอหีบนำก่อนนะคะ มอ ม้า มันจะเป็นคำควบนะคะหอมออา สระอาลากข้างเด็กๆเขียนเหมือนของครูฝนเลยนะคะ เขียนให้ตรงรอยเส้นประแล้วอย่าลืมฝึกอ่านด้วยนะคะเอาครูฝนทวนอีกรอบนึงสัตว์ชนิดแรกคือเป็ด ปอเอดอเป็ด สัตว์ชนิดที่สองแมว มอแอวอแมว สัตว์ชนิดที่สามหมา หอมออาหมาหรือเรียกอีกอย่างว่าสุนัขแต่เอาคำที่ง่ายๆที่นักเรียนสามารถเขียนตามรอยเส้นประได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูฝนก็ จบหน้าที่30นะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ